โอ้ my god โอ้โห โคตรน่ากลัว สวัสดีครับผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Martha's Dolls ฮะ เป็นเกมผี แบบกระตุกจิตกระชากใจ แล้วถูกผลิตขึ้นโดยทีมงาน เอ เจ บี Game Studio ฮะ สองพันยี่สิบสาม ที่โมร็อกโกด้วย โอ้โห แล้วผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเวอร์ชัน demo ฮะ ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็ม แล้วก็ยังเป็นเวอร์ชันที่แบบว่า ยังพัฒนาอยู่ครับผม ใช่ฮะ นี่คือ Martha's Dolls เราจะได้รับบทเป็นใครสักคนหนึ่งฮะ ที่จะต้องเข้าไปสำรวจภายในบ้านที่มีการหายตัวไปฮะ ในบ้านของมาธาฮะ แล้วเรานั้นจะต้องเออไปเจอตุ๊กตาหรือสักอย่างฮะ ที่แม่งดูไม่ปกติฮะ แล้วสุดท้ายเราพยายามที่จะออกแต่มันไม่ให้เราออกฮะ มันลังเอาไว้ฮะ ให้เราอยู่เป็นเพื่อนฮะ ครับ นี่คือ Martha's Dolls เกมผีสัญชาติโมร็อกโกฮะ ล่าสุดแบบว่าเออผีหลายๆเกมก็แบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ฮะ ยังพอ jump scare ให้เราตกใจฮะ <laughs> แต่เกมนี้แม่งใครเป็นโรคกลัวตุ๊กตานะ ออกไปฮะ <laughs> ไม่ใช่ไล่นะ เตือนไว้ก่อน ไม่รอดนะ ตายนะ ผมบอกเลยผมก็เป็นโรคกลัวตุ๊กตาฮะ เออ Martha's Dolls ยังเป็นช่วงการแล้ววะ demo อยู่นะ เราก็เข้าไปในพื้นที่รกร้างหรือบ้านบ้านที่ถูกทิ้งร้างฮะ เออ แล้วเราก็ไปเจอตุ๊กตาหุ่นที่มันถูกทำขึ้นมา แล้วก็ไปเจอความลับที่เธอเป็นคนซ่อนอยู่ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นข้างใน คุณจะต้องสำรวจภายในบ้านนั้น เพื่อที่จะรู้ให้ได้ว่าเจ้าตุ๊กตาผีนั้นมันมีอะไรอยู่ หรือปริศนาอะไรอยู่กับมัน ประมาณนั้นฮะ แปลไม่ได้หมดหรอก
Finally, I'm inside Martha's house.
<laughs> ทำให้มันน่ากลัวฮะ ในที่สุดฉันก็เข้ามาในบ้านของมาธาได้แล้วอะเข้ามายังไง ฉันเดินเข้ามาใช่ไหม หรือทะลุกำแพงมาน่ะ โอ้ my god แล้วไม่กระตุกเลยอะเออ มันต้องมีภาพเกมภาพสวยๆอย่างงี้ฮะ แล้วแบบทำให้ไม่ไม่ทำให้ผมกระตุกฮะ ว้าว อ้าว นี่อะไรล่ะ นี่มัน room นี่มัน room ของรอปะเนี่ย เดินเข้าไปปั๊บแม่งมีเสียงเฉยเลยอะ What the fuck มาท่าโลดอ เฮ้ย มาท่าดอ เออ ดอมาท่าหมายถึงตุ๊กตามาท่า เฮ้ย what the fuck ไอ้มาท่าดอ ไอ้ดอ ไอ้ดอ ตุ๊ก
I need to use my camera.
ฉันต้องใช้กล้องของฉัน ไอเวนมึงดูคำพูดคนจา แกนิ่งมาก โอ้โห ฉันต้องใช้กล้องของฉัน อะไรอ่ะ ต้องทำยังไง อ๋อ นี่มันระบบ Resident Evil ป่ะ ผมไม่เคยเล่นอ่ะ ช่วงภาคหลังๆมาผมไม่เคยเล่นนะ ผมเคยเล่นแต่แบบภาคห้าภาคหกนะแล้วก็ไม่ได้เล่นเลย เคยเล่นแต่ demo อ๋อ นี่ไง โอ้โห ตุ๊กตามาท่าหันขวา ตอนนี้ไม่หันหน้าไปทางนี้ อ้าว ไม่แบบ เหมือนผีเข้าแล้วเหรอ อะไรวะ หายหายหนาวสั่นเร็วจังวะ อ๋อ มันแบบเป็นไฟตกมาวะ อ๋อ เป็นพัดลมปะแต่มึงไม่มีที่เชื่อม มึงตกมาได้ยังไงน่ะ สงสัยจะเป็นทะลุมาจากบนเพดานแล้วตอนนี้มันก็ถูกดูดหายไปแล้วอะอย่าไปคิดแล้วมากฮะ ก็แค่ตุ๊กตาโง่ๆนั่งอยู่ฮะ เดินไปต่อดีกว่า อ๋อ ห้องนี้ไม่เป็นไรฮะ มันมืดไปไหม เกมมืดไปปะเพราะปกติเกมผีอย่างนี้มันก็ต้องแบบภาพมืดๆใช่ปะแต่ผมว่ามันมืดเกินไปปะขอเพิ่มหน่อยได้ปะเออ สักห้า อาการดีขึ้นไหมเนี่ย เหมือนลดลง อ๋อ ต้องเอาต้อง apply ด้วย กูลืม ขอโทษครับ <laughs> กูลืม โอเคฮะ <coughs> ผมไม่ชอบให้มันมืดเกินไปฮะ ไม่ใช่หรอก มันคือมันจะมองไม่เห็นอะ
It looks like someone is living in this house.
ดูเหมือนมีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ฮะ อ๋อ ล็อกฮะ มีอะไรไหม ไม่มี กล้องมีหมดแบบหมดนะ รู้ไหมนะบนขวาน่ะ กูเดินเล่นอย่างนี้นี่กูชิบหายเลยฮะ หรือเขาไม่เติมวะ ไม่มีหรอมั้งผมว่า อ๋อ ซูมได้ โอ้โห ซูมได้ กูเลยจะเชื่อ อ๋อเขามีฐานให้ไง แบตเตอรี่ โอเค เราขึ้นมาข้างบนดีกว่า เพราะข้างบนมันมีแสงไง ข้างล่างปล่อยมาฮะ ไอ้ตุ๊กตาเวนนั่นมันไม่ขึ้นมาหรอก <coughs> ผมไม่เชื่อว่ามันจะฉลาดขนาดแบบเดินขึ้นมาบนบันไดให้ มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แชกกี้ มันไม่ใช่ตุ๊กตาผีสิง
Is that a kid's room?
นี่มันห้องเด็ก ไม่ใช่เหรอ
I think she didn't have kids.
ฉันจำ ฉันจะไม่เห็นได้ว่าเธอจะมีลูกนะ โอเค โอเคฮะ เมื่อกี้เห็นกดอะไรได้ตรงนี้ฮะ แป๊บนึงนะ กดอะไรได้วะ เหมือนดูอะไรได้ สักอย่าง <coughs> ไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ยังมีให้กดเลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าแถวนู้น ไม่มีฮะ งั้นเราไปห้องต่อไปดีกว่า เขาไม่ได้เป็น dialogue เฉยๆฮะ ไม่ได้มีอะไร อะไรอะบนพื้นเห็นนะ กุญแจฮะ โอ้โห แล้วเหมือนกูจะเห็นตอนแรก เอาแบตหมด แบตหมดกูยังใช้ได้อีก โอ้ my god อะไร เฮ้ยหรือใช้ไม่ได้วะ ผมขอลองเติมหน่อย มันมีเสียงเพลงฮะ โอ้โห ท่า reload สุดยอด อ๋อ หายแล้วฮะ อีกแล้ว วงรูม วงรูม วงรูมของรอฮะ สงสัยรอมันอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ฮะ เราจะไปต้องไปที่ kitchen นะ เป็นห้อง kitchen kitchen อะไร เฮ้ย what the fuck is that Hey yo what's up man แกไม่มีสิทธิ์มาดูตรงนี้นะเพื่อน ลงคุยกับมันหน่อยฮะ เฮ้ย what ไม่เอาแล้ว ขอโทษ ไอ้หนู ผมพูดผิดนะ ผมขอโทษนะ ผมช่วยพี่เดินได้ฮะ อะไรวะ เฮ้ย เข้าหน้าเองดิ เป็นบ้าเหรอไอ้แจ็คกี้ ไอ้แจ็คกี้ กูเรียกมาแน่สกูบี้ดูมึงโดนแน่ ไม่ใช่ฮะคนละเรื่อง หมายถึงไอ้แช็กกี้ที่มันอยู่มันชื่อชักกี้ เออ มันต้องชื่อชักกี้ดิเฮียกูไปเรียกมันชักกี้เฉยเลย <laughs> กูไปเรียกมันชักกี้เฉยเลยอ่ะ มันต้องชื่อว่าชักกี้ฮะ โอ้ my god มี lockpick ตรงนี้ กูต้อง lockpick ด้วยเหรอ เกินปุยมุยอ่ะ แล้วเราต้องหา lockpick จากไหนอ่ะ แต่เราได้ไอ้นี่มานะ แต่รู้สึกเหมือนมันจะต้อง อืม rotate ได้ไหม ไม่ได้ แต่ซูมได้ ซูมตรงนี้เลย อืม เอ่อ มีอะไรมากกว่านี้ไหม ขอด่วน เขาว่าน่าจะให้เราเก็บบางอย่างมาจากโซนอื่นนะฮะ เราไปดูดีกว่า สิ่งที่ผมกลัวที่สุดในเกมเนี่ย ไม่ใช่หรอฮะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดของเกมนั่นก็คือ กูหาของไม่เจอ ครับ อย่างที่ผมพูดไปฮะ กูจะหาของไม่เจอทันทีถ้าเกิดกูเดินมั่ว ผมจะหาของไม่เจอฮะ แต่ว่าดูจากสภาพแล้ว แกมีอะไรบีบคอมันไม่ได้ไหมบีบคอ เฮ้ย มึงซ่อนของไว้ไหนวะ เจ้าผีชักกี้เพื่อนรักของเรา ฉันเป็นเพื่อนรักของนายอ่ะ แต่ตอนนี้นายเอาของไว้ไหน ซุกของไว้ไหนฮะ ผมว่าต้องมีกัญชงกัญชาไว้ในบ้านแน่นอนเลยบ้านอย่างเงี้ย อ๋อ มี pick lock ตรงนี้ฮะ โอเค โอเค ได้ละ ฮ่า ในกล่องมีสี่อัน เก็บมาสี่อันเป๊ะ โอเค ยังดีกว่าเก็บมาได้อันเดียว มีสี่อันอยู่ในกล่อง แต่เก็บมาได้แค่อันเดียว ก็คือเก็บมาแค่อันเดียวเลย อันนั้นไม่เอานะ ปิดประตูได้ไหมกู กูกลัว ไม่ได้ ปิดประตูไม่ได้ มีผีมาล้างประตูอีก อื้อหือ งามไส้ โล อ๋อ มันต้องแบบไอ้นี่ไง โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปละ โอ้ เจ๋งอะ มีระบบ pick lock อย่างนี้ด้วยฮะ โคตรเจ๋งอะ โน้ตอีก ไหนขอดูหน่อย กลับหัวด้วย โอ้ย กูเลยจะเฉยมีกุญแจด้านหลัง ไหนขอดูหน่อยฮะ เฟรนกี้ นี่คือตุ๊กตารักของฉันน่ะ และเขาก็เป็นผู้พิทักษ์ของบ้านของฉันด้วย ฉันทำเขาขึ้นมา เนื่องจาก เอ้ย ตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้วอะ เขาดูตลกมากเลยนะ แล้วก็ เอ้ย เขาดู เขาเป็นคนที่ร่าเริงมาก แล้วก็รักในการเล่นมากๆเลยนะ เขาอะชอบเล่นที่จะเล่นซ่อนหามากๆเลย แต่เมื่อเขาโกรธขึ้นมา เขาอย่างกับปีศาจร้ายเลยน่ะ จากมาท่าฮะ ไอ้เฟรนกี้ แกไม่ใช่ชักกี้ ไม่ใช่แช็กกี้ด้วย แต่เป็นเฟรงกี้แทน แล้วเมื่อมันโกรธ มันเป็นผีร้ายทันทีฮะ โอ้ my god อ่ะกดตัว E ได้ด้วย โอเค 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 แต่เราอ่านนี้ไปแล้ว นึกว่าจะหันมาเจออะไร ไม่เจอ เขาจะมีระบบแบบ สวัสดีครับ แบบใช้ไมค์นี่ปะใช้ไมค์แบบ เฮ้ย แฟรงกี้ ไอหุ่นกระป๋อง <laughs> เราจะเรียกหุ่นหุ่นหรือว่าตุ๊กตาหลายๆตัวว่าเป็นหุ่นกระป๋องไม่ได้ด้วย โอเค What the fuck is that ไอ้แฟรงกี้ อีนี่ นึกว่าจะหันมาเจออะไร ไม่เจอ
What the fuck is that? ไอ้เฟกกี้
อือหือ กูเอาไปปาทิ้ง <laughs> อย่าโยนใส่เตาหล่อแม่ง เฟรงกี้โอ้โหแม่งนึก jump scare ห่าเลยมาก่อนหน้ากูขี่หัวเลยไหมขนาดเนี้ย มันจะเป็นห้องกุญแจห้องร่อนบนฮะ key mystery key ฮะแบบไม่รู้ว่าเป็นกุญแจอะไร แต่กู นี่บอกไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ my god หนึ่งสามหนึ่งสี่ตัวแรกมีมีมีดแทงอยู่หนึ่ง ฮะ
She was making a lot of dolls.
เธอเป็นคนทำตุ๊กตาพวกนี้หมดเลยหรือวะ โอ้ my god ผู้หญิงคนนี้มันช่างร้ายกาจเก่งเหลือเกินอ่ะรวมถึงมีดที่อยู่แปลกเนี่ยเป็นงานศิลปะจากไหนวะเนี่ย โอ้ my god หนึ่งฮะ อะไรมีเสียงอะไรเดี๋ยวตบเลยแป๊บนึงนะหนึ่งสามหนึ่งสี่ใช่ไหมหนึ่งสามหนึ่งสี่ฮะ หนึ่งสามหนึ่ง เอ้ยหนึ่งเด็ หนึ่งสี่ฮะ ได้ยัง เรียบร้อยไม่ยากและแม่งมุนเข้าไปข้างในทะลุได้ไงวะ โอ้กุญแจฮะ กุญแจห้องใต้ดินอืมยอดไปเลยมีอะไรอย่างนี้ไหมเผื่อจะมีใครอาบน้ำตุ๊กตาอาบน้ำได้ไง อย่าไปคิดมากฮะมันก็แค่ Toy Story ฮะไอ้พวกนี้มันชอบเล่นหลอกเราอยู่แล้วฮะ Toy Story ระวังโดนวูดี้ไว้นะ วูดี้ จ้องจะเล่นเธอ มีมีงูอยู่ในรองเท้าเอ้ยอยู่ในกางเกงของฉัน มีงูอยู่ในกางเกงของฉันรู้จักเปล่าเฟเฟรนกี้นายรู้จักวูดี้เปล่าวูดี้มีงูอยู่ในกางเกงเลยนะ สนใจดูเปล่า นี่ เรียกหลอกหลอกล่อให้ตุ๊กตาตัวอื่นมาดูมาดูงูในกางเกงในดูในดูในกางเกงหมายถึงในกระเป๋ากางเกงฮะ อ๋อเฮ้ย
Hey, Frankie!
เฮ้ยเฟรงกี้
Are you Frankie?
นายอยู่นี่ใช่ไหมเฟรงกี้ มันเพิ่งหลอกมึงไปสองสามทีมึงยังถามมันอยู่นี่หรือไม่อีกเฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้เอ้า
I will kill you. I told you.
แจ๊แจ๊เกียว เฟรงกี้แม่งอยู่ดีก็โผล่มา ไอ้จ่ามาอยู่นี่แล้ว มาเล่นกันดีกว่าไม่รู้มันพูดอะไรว่าอะไรอะผมฟังไม่ออกอะแต่รู้มันต้องพูดตอนเสียงวันนี้มาเล่นกันดีกว่าแล้วก็แทงชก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  โอ้โห เกมนี้เล่นครับผมแบบ กระโชกโฮกฮากไปหลายทีแล้วฮะถือว่าน่ากลัวใช้ได้ฮะนี่คือ Martha's Dolls ฮะแล้วก็ผมก็พยายามให้เกมมันดูน่าเบื่อไปฮะก็ดูจากสภาพก็ถ้าเกิดได้จริงๆก็น่าจะประมาณ ประมาณสี่ห้าทีก็จบแล้วฮะแต่ว่าผมเล่นไปสิบสองนาที นั่นคือเร็วสุดเลยไม่ถามว่ามีเกมอื่นไหมไม่มีแค่นี้ไปก่อนฮะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย